เธอคือเทวดาเทวดา
เข้ามาด้วยเข้ามาด้วยมานั่งนี่แล้วเอ้ยไปไหนไปไหนธีรเดชนี่มานั่งนี่
ได้ครับ
นี่
นี่คุณ ธีรเดชเขาตามมาหาคุณเพื่อให้คุณเล่นกับเขาแบบนี้เหรอ
ใช่ก็ไม่มีใครยอมเล่นกับเขาเลยอ่ะนอกจากฉันเนี่ย
เฮ้ยไปดูเลยแล้วดู
เฮ้ยธีรเดชนี่อ่ะ
อันนี้นี่เกาคางด้วยจี
เกาคางเหรอ
น่ารักดีนะ
ขนลุก
คุณพลอยใสครับโอ้โห นี่มีเพื่อนตามมาถึงนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วงเว้นอย่าเข้ามานะอย่า
เฮ้ยนี่ธีรเดชคุณพี่มาเขาใจดีนะเขาไม่ทำอะไรหรอก
ไม่มั้งพลอยใสธีรเดชก็อาจจะรับรู้ถึงรังสีอำมหิตของใครบางคนก็ได้เนาะ นี่ธีรเดชบอกพลอยใสไปเลยได้ว่านายพีมาคนนี้ไม่ใช่คนดีแต่เป็น
ไอ้คนเลวไอ้คนชั่วไป ตรงนั้นไป
ธีรเดชทำไมถึงไปว่าคุณพีมาเขาแบบนั้นน่ะ
คุณใสช่วยด้วยกลัวธีรเดชกลัวไปหมดแล้วกลัว
ธีรเดชครับธีรเดช นี่ฉันเป็นคนดีหรือไม่ดีล่ะ
ไม่ดี
ธีรเดชครับ กินไอติมไหม กินไหม
เอา
ฉันเป็นคนดีหรือไม่ดี
เป็นคนดีที่สุดในโลกเลยครับ
แน่นะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะพิสูจน์ให้ดูก็ได้นะครับ
ดูเอานู่นไปกินตรงนู้นนะไปกินที่อื่นนะครับ
ธีรเดชโอ๊ยธีรเดชเฮ้ยเดี๋ยวคือโอ้ย จะกินจริงๆเลยอ่ะ
เสียใจด้วยเนอะ คุณพลอยใสครับ มีอะไรจะให้ผมช่วยได้บ้างไหมครับคือผมสามารถติดต่อคนที่สามารถช่วยดูแลธีรเดชได้นะครับ
ขอบคุณคุณพีมามากเลยนะคะที่มีน้ำใจช่วยอ่ะ
ครับ
ไม่เหมือนบางคน
เฮ้ยคิดจะโกงเหรอแหมทำเป็นทอนเงินขาดพอถูกจับได้ก็ทำไขสือฮะแผนเนี่ยว่าเคยใช้มาก่อนนะเว้ยให้
อย่าตีกันคนไทยด้วยกันจับมือกันไว้เลยแล้วเข้า
ครับผมครับ
แล้วกอดกันด้วย
ครับผมครับ
แล้วจูบปากกันอีกด้วย
ว้ายจะบ้าเหรอนี่ไปไกลๆไป เอาของไปเก็บ
เอา ก็พลอยใสคนสวยบอกว่าให้ธีรเดชเนี่ยต้องคุยกับคนอื่นเยอะๆครับ
อ่ะแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นสิเว้ย
สวัสดีครับกันโต
สวัสดีครับ
ช่วยคุยกับผมหน่อย
คือว่าโอ้ยจะบ้าเหรอ
สวัสดีครับโกตันช่วยคุยกับผมหน่อย
อุ้ยไม่เอาละอุ้ย
สวัสดีครับกันโต
นี่พอเลยไม่ต้องมาโคจรรอบโอ้ไม่ใช่ดวงอาทิตย์เข้าใจไหมไป นี่เลิกมานี่ก่อนนะคราวหน้านะหรือต้องมาทอนไว้20ไม่งั้นว่าจะฟ้องเจ้านายหรือให้ไล่หรือออกไปจากประเทศนี้เลย
แค่เศษกระดาษแต่กัดกันยังกับหมาซะแบบนี้ฮะธีรเดชเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะแย่งกันมีเงินไปทำไมธีรเดชไม่มีเงินแต่ก็ยังสุขสบายได้
ก็หรือมันบ้าไง
เฮ้ยปล่อยเงินไอ้ทองอุ้มเขาไปไหนวะไอ้อุ้มเขาไปฆ่ากันเว้ยปล่อยปล่อยปล่อยด้วยปล่อยโอ้ย
นี่อิตารุงคังคกค้างชำระหนี้มา2 เดือนแล้วเมื่อไรจะจ่ายทันที
วายวายวาย
ถามว่าเมื่อไรจะจ่ายทันที โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยไปไกลๆไงอย่างนั้นมึงจะโดนแทนเมื่อไรจะจ่ายทันที โมโหแล้วตกลงนี่มึงทั้งคู่นี่กะโดนพร้อมๆกันทีเดียวเลยใช่ไหม
มาบอกกันได้แล้วจะแสดงทำไมฮะมันหนวกหูเข้าใจไหมสามแก้วหูไปหมดแล้วเนี่ยฮะไอ้เรื่องแค่นี้เองอะ คุยกันดีๆก็ได้เข้าใจไหม แต่ช่วยให้ดู คุณลุงครับ ช่วยคืนเงินกับพี่เขาไปหน่อยสิครับ
ได้จ้ะเนี่ยฉันเหลืออยู่แค่นี้นะเอาไปก่อนแล้วกันนะฉันขอกินข้าว50
ผมขอกราบขอบพระคุณคุณลุงจริงๆเลยนะครับเห็นไหมแค่นี้เองก็จบเรื่องของเราเนี่ยฮะจะไม่ยากอะไรอ่ะ คนบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ฉันแฮน แฟชั่นสำหรับอนาคตชุดนี้มีชื่อว่าล้ำหน้าเลิศๆนี่สามีเป็นคนออกแบบเองเลยนะจะเอาไปประกวดแฟชั่นเยาวชนน่ะและคนที่ชนะจะได้เงินรางวัลตั้ง 10,000 บาทนะพี่สวยไหมสวยไหม
โอ้โห
คิดดูก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห สวยจังสวยยังกับนางฟ้านะแม่คุณเออ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวธีรเดช เฮ้ย สำลีธีรเดช ลองไปยืนใกล้ๆกันหน่อยนะ อุ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่เหมือนซะหน่อยอ่ะเสื้อของธีรเดชน่าเกลียดจะตาย
จะว่าไปแล้วนี่คนมีแฟชั่นกับคนบ้านี่รสนิยมใกล้ๆกันเลยนะครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิไหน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 โอ้โห สีนี่นะ ทะมึนทึนทึกได้ใจเหลือเกิน เลยขอชมนิดนึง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 โอ้ย แต่ดูไปแล้วนะใช้ไม่ได้เลย ถ้าเกิดมีรูระบายอากาศสักรูนึงนะก็คงจะดีมากๆเลยแบบเสื้อของธีรเดชนี่ไงเห็นไหมดูสิดูสิดูสิมี รูระบายอากาศเพียบเลยอ่ะร้อนแค่ไหนก็สบายอ่ะ
รูระบายอากาศเหรอ
โดยเฉพาะตรงนี้นะเห็นรูไหมรูเนี่ยต้องเป็นรูใหญ่ๆหน่อยนะโอ้โหสบายเวลาจะเกาเวลาจะดมแล้วแม่สดชื่นนี่เอาไปเลยเอาไป ศึกษาเลยนะจะได้ฉลาดฉลาดแม่เด็กน้อยเอ้ย เป็นไงชอบไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับท่านเทวดาที่ต้นไทรนี่เป็นของบรรณาการจากน้องเพชรนะครับเพื่อมาประสานสัมพันธไมตรีระหว่างเราสองฝ่ายจะได้รักกันยั่งยืนยาวนานตลอดไปคืออย่างนี้ครับคือน้องเพชรเนี่ยนะครับกลัวว่าน้องเพชรกับชาวบ้านจะห่างเหินกันเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนไม่เคยคิดอะไรเพื่อเป็นของตัวเองเลยนะครับ อ๋อ อันนิดนึงก็ได้ครับคือตอนนี้น้องเพชรค่อนข้างจะฝืดเคืองนิดหน่อยถ้าเกิดเป็นไปได้ยังไงเทวดาช่วยน้องเพชรก่อนด้วยการว่ามอบให้น้องเพชรสัก2ตัวได้ไหมครับสาธุ
คนเราเนี่ยนะเวลาคิดดีทำดีเนี่ยมันก็ได้สิ่งดีๆตอบแทนเองนั่นแหละเพชรเอ้ย
สบายใจจังเลยนะครับ แต่ตายตกใจโอ้โห ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน เอาไปทั้งน้ำและผลไม้
พี่เท เดี๋ยวนี้พี่เทอดอยากขนาดนี้แล้วเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ฝีมือพี่
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆพ่อคุณเอ๋ย แหม ท่านเทวดาครับจะเอาลอยไปนะน้องเพชรก็ไม่ว่าหรอกแต่น้องเพชรขออย่างเดียวนะครับขอขวดคืนได้ปะเราจะได้ช่วยกันลดภาวะโลกร้อนนะครับ เฮ้ย โอ้ตายแล้ว ใครอะ
เราเอง
เราหนักไหล
เอาของมาให้ใครเหรอฮะ
ฮะ เทวดาใช่ไหมเนี่ยโหเห็นเทวดาตัวเป็นๆตกใจจังเลยมาถึงก็ให้สินให้พรเลยล่ะครับ
ใช่เราเป็น ไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นเทวดานะโนซี่เงียบๆหน่อยสิเดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอกว่าเราเนี่ยเป็น เราเป็นเลน
โอ้เรน tell me โอ้เรน เรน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 
ปกติเราเนี่ยไม่เคยให้ใครมาเห็นนะเจ้าคือคนเดียวที่ได้เห็นเรา
เรนนี่ท่านพูดจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเราเป็นคนแรกของโลกที่ได้เจอท่านหรอกเหรอ ดีใจจังเลยอะดีใจ แต่ดูๆไปแล้วก็เหมือนคนบ้าเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เคยเห็นในหนังนี่หว่าเทวดาชอบปลอมตัวเป็นคนบ้ามาหลอกเพื่อทดลองใจ ชิชะมาเซนหลอนเราไม่ใช่คนโง่นี่แหละเทวดาแน่ๆ ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินกราบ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 
คนเราเนี่ยนะเวลาที่เชื่อเรื่องอะไรมากๆเนี่ยมันมักจะโยงเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมาเป็นเรื่องที่ตัวเองอยากจะเชื่ออย่างในเพชรนี่แหละ
ก็บอกแล้วไงว่าเราเนี่ยไม่ใช่เทวดาอ่ะถ้าเกิดอยากให้เราเป็นเนี่ยจัดให้ก็ได้ ไอ้เจ้ามนุษย์
ครับ
ถ้าเจ้าอยากสมหวัง
ครับ
จงทำตามที่เราบอก
ได้ครับ
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ลุกขึ้น
หลับตา
หลับตา
มือซ้ายจับไปที่เอว
จับที่เอว
มือขวาจับไปที่ก้น
ก้น
ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้ายยกขวายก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลก
เทวดาครับถ้าเกิดน้องเพชรทำอย่างเงี้ยน้องเพชรจะเจริญรุ่งเรืองใช่ปะ
ไม่ใช่ ถ้าอยากจะรุ่งเรือง มีอีกวิธีหนึ่ง
ทำไงเหรอ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาที่เธอ